สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2567 เรามาถึงชาวราศีมีนหรือลัคนามีนราศีสุดท้ายกันแล้วนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 มีนาถึง 12 เมษายนมาดูนะคะว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์กันแบบจักรราศีโดยใช้แผ่นธรรมศิลป์ในการกำหนดตำแหน่งต่างๆ มาดามขออนุญาตชาวราศีมีนและลัคนามีนทุกท่านขอเป็นตัวแทนจากไพ่แทนคุณ ระหว่างการเปิดไพ่มาดามขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ มาดามกำลังจะเปิดสอนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะในช่วงเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2567 นี้ เป็นศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลกนะคะ มาดามจะเปิดสอนออนไลน์ คุณจะอยู่แห่งหนตำบลใดคุณก็สามารถเรียนได้ หลักสูตรการสอน 30 ชั่วโมงจบ ใครจะเรียนแบบออนไลน์ ไม่ต้องมาเจอตัว ไม่ต้องเดินทางให้เหนื่อยยากนะคะ ก็ลงเรียนได้ ทัก inbox มาสอบถามรายละเอียดกับมาดาม หรือใครสนใจที่อยากจะเรียนแบบเจอตัวแล้วได้ใบประกาศนะคะ มาดามกำลังจะไปเปิดสอนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ ที่สาขาบางขุนนนท์ใครสนใจก็ไปพบมาดามได้ที่บางขุนนนท์นะคะ ใครที่อยู่กรุงเทพเดินทางสะดวกเดินทางใกล้ก็ไปได้เลยนะคะ สามารถขอใบประกาศจากทางสมาคมได้เลย มาดามจะเริ่มสอนวันเสาร์ที่ 3 สิงหาที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์มาดูกันนะคะว่าศาสตร์หนึ่งเดียวในโลกที่มาดามคิดค้นขึ้นมานี้ เป็นศาสตร์ที่รวบรวมระหว่างโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์จีน และก็การพยากรณ์แบบญี่ปุ่น ใครที่สนใจนะคะ อยากที่จะลงเรียนมาแบบไหนติดต่อสอบถามมาดามมาได้ ไม่ว่าจะเรียนเจอตัวหรือเรียนแบบออนไลน์ค่าเรียน เท่ากันนะคะ แล้วก็ชั่วโมงสอนเท่ากันคือ 30 ชั่วโมง เรียน 6 ครั้งจบครั้งละ 5 ชั่วโมงนะคะ เรียนตั้งแต่เช้ายันเย็นกันเลย เอาละค่ะ เรามาดูนะคะ ชาวราศีมีนหรือลัคนามีน ผู้ที่ ไพ่ตำแหน่งตัวตนของคุณได้ไพ่ใบที่ 79 ได้ราศี มิถุนแล้วก็ราศีกรกฎนะคะ ราศีมิถุนกับราศีกรกฎเลือดกรุ๊ปโอ ในที่นี้เขาบอกว่า ชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี่ยทำอะไรต้องใจเย็นๆ อย่าใจร้อนนะคะ อย่าหงุดหงิดง่าย อย่าเจ้าอารมณ์ อย่าโมโหง่าย อย่าอ่อนไหวไปกับอารมณ์ของตัวเองเยอะเกินไป เป็นช่วงของการอ่อนไหว จริงๆ เป็นช่วงของการมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องความรักก็ดีทีเดียวเลยชาวราศีมีน แต่เรื่องการใช้ชีวิตถึงแม้จะมีเสน่ห์ก็จริงนะ แต่คุณจะหงุดหงิดง่ายรักจะพังได้นะต้องบอกก่อนนะรักอาจจะพังได้เพราะอารมณ์ของคุณการงานอาจจะพังได้เพราะอารมณ์ของคุณนะคะมิตรภาพดีๆจากเพื่อนฝูงจากคนที่คุณรักอาจจะพังได้จากการอ่อนไหวทางอารมณ์จากการที่เรียกว่าเขาเรียกว่า จะมีปัญหาเกิดขึ้นจากความที่หงุดหงิดง่ายโมโหง่ายเอาแต่ใจตัวเอง เพราะฉะนั้นมาดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเรื่องตำแหน่งเรื่องการเงินก่อนการเงินของชาวราศีมีนในไพ่ใบที่49ได้ราศีมังกร ราศีในไพ่นะคะได้ราศีมังกรและก็ราศีพฤษภเพราะว่ามาดามต้องพูดแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมมันมีคนมาดูดวงกับมาดามดูในเนี้ยใน YouTube นี่แหละแล้วมาดามสมมุติว่ามันเป็นราศีมีนไม่รู้ว่าราศีอะไรมาดามจำไม่ได้แล้วแล้วเขาก็ถามว่าดูราศีอะไรกันแน่เห็นพูดราศีเยอะแยะใช่ไหม มาดามดูตอนเนี้ยมาดามดูราศีมีนอยู่แต่ราศีในไพ่คือราศีมังกรและก็ราศีพฤษภนะคะ เขาไม่รู้เพราะว่าไพ่โคโคโลโนะเนี่ย เป็นการอิงของศาสตร์ญี่ปุ่นที่จะใช้ราศีกับกรุ๊ปเลือดในการพยากรณ์ราศีมังกรกับราศีพฤษภเป็นธาตุดินเพราะฉะนั้นการ ต้องบอกว่ารายได้ของชาวราศีมีนจัดว่าดีนะได้ไพ่ใบที่49ราศีไม่ใช่ การเงินของคุณจัดว่าดีนะ มีเงินเป็นกอบเป็นกำหรือได้เงินเป็นกอบเป็นกำอาจจะมีเกณฑ์ของการได้รับมรดกด้วยสำหรับบางคนนะคะจากผู้ที่ล่วงลับไปแล้วมีเกณฑ์ที่จะส่งมอบมรดกให้กับคุณมีเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นใครที่ซื้อ เขาเรียกว่าใครที่ชอบซื้อที่เก็งกำไรจะได้ดีจากการที่ซื้อมาขายไปในการทำเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็ การเงินดีนะคะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บมีเงินผ่านมือตลอดนะคะแต่ต้องระวังการที่เขาบอกว่า ระวังการที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยด้วยนะแต่ถึงใช้จ่ายฟุ่มเฟือยคุณก็ไม่เดือดร้อน คุณมีเกณฑ์ของการที่ชาวราศีมีนเองเนี่ยมีนน่ะธาตุน้ำไงเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเองเป็นคนขี้ใจอ่อนขี้สงสารชอบยื่นมือเข้าช่วยผู้อื่นโดยเฉพาะคนที่คุณรักนะคะอาจจะเป็นแค่เพียงคนรักหรือคุณอาจจะช่วยคนรักอย่างเช่นพี่น้องคนในครอบครัวพ่อแม่ลูกหลานก็ได้นะคะอาจที่จะหมดไปกับตรงนี้แต่ถามว่าเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อนอ่ะมีเงินผ่านมือตลอดแล้วก็มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเป็นช่วงที่การเงินดีสำหรับชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกรกฎาคมทีนี้มาดู พี่น้องเพื่อนฝูงบ้างสหัชชะได้ไพ่ใบที่67ได้ราศีมีนแล้วก็ราศีตุลนะคะมีนกับตุลธาตุลมกับธาตุน้ำ ในที่นี้เขาบอกว่า พี่น้องเพื่อนฝูงอ่ะเหมือนเอาเรื่องทุกข์ใจมาให้ชาวราศีมีนอยู่ตลอดเวลานะคะมีเรื่องทุกข์ใจมีเรื่องเดือดร้อนทำให้คุณมีเรื่องเดือดร้อนระวังการมีคดีความเกิดขึ้นหรือเขาอาจจะมีคดีความเดือดร้อนแล้วมาขอความช่วยเหลือจากเราหรืออาจที่จะทำให้เราร่วมเดือดร้อนไปกับเขาด้วยอย่างเช่นไปค้ำประกันนะคะค้ำประกันแล้วต้องไปร่วมชดใช้ร่วมจ่ายกับเขาไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ระวังพี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่สนิทเนี่ยจะทำให้คุณเดือดร้อนตรงนี้ได้นะคะตำแหน่งต่อมา พันธุเนี่ยความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ราศีสิงห์แล้วก็ราศีเมษราศีสิงห์กับราศีเมษเป็นธาตุไฟด้วยกันทั้งคู่ในที่นี้เขาบอกว่าได้ไพ่ใบที่65ได้เลือดกรุ๊ปโอความสัมพันธ์ในครอบครัวจริงๆอ่ะคนในครอบครัวรักใคร่กันดีนะแต่คนในครอบครัวเนี่ยครอบครัวนี้ต้องบอกว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่มีความกระตือรือร้นเป็นคนที่ ขยันขันแข็งในการทำงานแต่เป็นครอบครัวที่ ต้องบอกว่าเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนในด้วยกันทั้งบ้านนะคะบางทีอาจจะปากแข็งเหมือนว่าไม่ได้รักกันไม่ได้นั่นกันพูดจาบางทีอารมณ์ร้อนใส่กันแต่จริงๆแล้วรักกันเวลามีเรื่องเดือดร้อนช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับอะไรแย่งกันเป็นใหญ่ในครอบครัวคนนี้ก็ถือว่าตัวเองมีความคิดที่ดีอีกคนก็จะถือว่าตัวเองมีความคิดที่ดีกว่านะคะคนหนึ่งดีคนหนึ่งต้องดีกว่าเพราะฉะนั้นในที่นี้ความสัมพันธ์ในครอบครัวจริงๆรักกันดีแต่ข้อเสียคือฉันแย่งกันเป็นใหญ่ในครอบครัวโดยเฉพาะคนที่เพศเดียวกันคุยกันไม่ค่อยลงรอยกันจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งคุยกัน3คำก็จะต้องทะเลาะกันแล้วแล้วก็แยกย้ายแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันใหม่ ในที่นี้เขาบอกว่าอาคารที่อยู่อาศัยของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานให้บูชาพระพิฆเนศนะคะบูชาพระพิฆเนศบูชารัชกาลที่5นะคะแล้วก็บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำอย่างเช่น พญานาคนะคะแล้วก็ ให้บูชาเทพที่เป็นผู้หญิงเจ้าแม่กวนอิมพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีนะคะส่งเสริมเรื่องการงานส่งเสริมเรื่องการเงินด้วยนะคะจะทำให้ ถ้าเกิดว่าอาคารที่อยู่อาศัยของคุณนะคุณเอาทำธุรกิจด้วยทำงานด้วยมันก็จะทำให้การเงินไหลคล่องการงานไหลคล่องเข้ามานะคะส่วนถ้าเกิดว่าใครเอาไปบูชาที่ทำงาน ถ้าเป็นที่ทำงานเป็นออฟฟิศของคุณเองเป็นที่ทำงานของคุณเองนะคะ ก็จะทำให้มีงานเข้าอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าคนที่ เป็นแค่ลูกน้องเขาทำงานประจำคุณบูชาที่บ้านนะคะเจ้านายจะได้รักใคร่เมตตาคุณด้วยการเงินดีเงินอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้ขึ้นเงินเดือนได้นะคะทีนี้ ตำแหน่งต่อมาปุตตะ ได้ไพ่ใบที่9นะคะ09ราศีมังกรราศีกรกฎนะคะ มังกรกับกรกฎในที่นี้เขาถามถึงว่าโครงการใหม่ๆที่คิดจะลงมือทำได้ไพ่ใบ09ได้เลือดกรุ๊ป A ในที่นี้ถ้าเกิดว่าต้องบอกว่าถ้าใครที่มีโครงการใหม่ๆที่คิดจะลงมือทำได้ไหมทำได้นะคะทำได้แต่ในที่นี้ต้องบอกเลยว่า ชาวราศีมีนต้องเป็นคนเหนื่อยค่อนข้างมากคุณมีภาวะของความเป็นผู้นำแต่คุณจะเป็นคนอารมณ์ร้อนใจร้อนแล้วคุณก็อาจจะมีหุ้นส่วนหรืออาจจะไม่ได้ทำคนเดียว อาจจะมีลูกน้องหรืออาจจะมีหุ้นส่วน มันก็จะทำให้ คุณน่ะตั้งหน้าตั้งตาทำงานแต่อีกคนนึงอ่ะทำงานอีเหลื่อยเฉื่อยแฉะทำมั่งไม่ทำมั่งมันก็จะกลายเป็นว่าอาจจะมีการรู้สึกว่าถูกเอารัดเอาเปรียบเกิดขึ้นงานไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นักในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ถ้าคิดจะทำธุรกิจ แล้วต้องมีหุ้นส่วน ก็ต้องมีลายลักษณ์อักษร ทำกันเป็นให้เป็นจิตจลักษณะว่าแบ่งหน้าที่กันไปเลยเป็นลายลักษณ์อักษรมีลายเซ็นเป็นสัญญาเป็นกฎหมายกันขึ้นมาเลยนะคะส่วนถ้าเกิดว่าทำงานเองคนเดียวมันจะมีช่วงของการที่มีไฟนะก็กระตือรือร้นทำแบบเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายหมดไฟรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อมันทำไมยังไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นะก็จะทำเรื่อยๆเฉยๆตรงเนี้ยมันจะทำให้ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยงานที่ธุรกิจอันใหม่ของคุณมันยังไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นะควรศึกษาเรียนรู้ให้รอบคอบหรือควรที่จะทำอะไรแบบเสมอต้นเสมอปลายนะแล้วมันจะดีในโอกาสหน้านะคะ นี่ตำแหน่งนี้ถ้ามามองถึงเรื่องความรักความรักเขาบอกว่าอาจจะพบรักกับคนที่มีอายุมากกว่าค่อนข้างมากเป็นคนปากร้ายแต่ใจดีนะคะเป็นคนที่ดูอบอุ่นโอบอ้อมอารี คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมคุณได้แต่เป็นคนค่อนข้างที่จะดูขี้เหนียวประหยัดกับตัวเองแต่กับคนที่เขารักเขาไม่ประหยัดไม่ขี้เหนียวนะเขาให้เขาช่วยเหลือได้แต่จะค่อนข้างปากร้าย ขี้บ่นหรืออาจจะพูดจาเสียงดังเอะอะโวยวายประมาณนี้นะคะแต่ถ้าถามถึงเรื่องลูกลูกคนแรกเป็นยังไงนะคะสำหรับชาวราศีมีนลูกคนแรกต้องบอกว่า มันเป็นช่วงของการที่เรียกว่าถ้าเขาเป็นวัยรุ่นวัยทำงานเขาก็อาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่า เขามีความคิดความอ่านที่เป็นของเขาเอง เขาอาจที่จะมีความคิดที่ทันสมัยเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าความคิดความอ่านของเราล้าสมัยกว่าเขาไม่ทันสมัยเขาอาจที่จะไม่ค่อยฟังคำแนะนำหรือการสอนจากเราเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาเก่งกว่า เราก็จะมีความรู้สึกว่าเขาเริ่มดื้อกับเราหรือบางทีเขาอาจจะพูดแรงๆใส่เราหงุดหงิดเพราะเราไปวุ่นวายกับเขามากเกินไปประมาณอย่างนี้นะคะแต่จริงๆถามว่ารักพ่อแม่ไหมเขาก็รักนะคะเขาก็รักดีอยู่แต่ว่าเขาอาจที่จะไม่ค่อยฟังคำสั่งของเราหรือไม่ค่อย ให้ความร่วมมือกับความคิดเห็นของเราเท่าไหร่นักนะคะ ตำแหน่งต่อมาอลิอุปสรรคติดขัดในการทำงานของชาวราศีมีนได้ไพ่ใบที่51ได้ราศีเมษและก็ราศีกันนะคะ ราศีเมษและราศีกันไฟกับดิน ในที่นี้ก็บอกว่า ชาวราศีมีนเนี่ย ถ้าอุปสรรคติดขัดเนี่ยมันจะมาจากเรื่องการนี้แหละ เย่อหยิ่ง เชื่อมั่น แล้วก็ ไม่ฟังใครแต่ในที่นี้ต้องบอกเลยว่าชาวราศีมีนเองมีความ อดทนอดกลั้นกับแรงกระทบต่างๆได้ดีนะ แต่เมื่อไหร่ที่อดทนอดกลั้นจนถึงที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะระเบิดอารมณ์ต้องบอกแบบนี้เลยว่าสิ่งที่ เป็นอุปสรรคในการทำงานคือคุณจะสามารถระเบิดอารมณ์ได้ตอนไหนก็ได้เพราะว่าบางครั้งเนี่ย การกระทบกระทั่งจากการทำงานเนี่ยคุณไม่โต้ตอบเลยคุณอดทนสูงทีนี้ความอดทนคนเรามันมีขีดจำกัดเมื่อคุณอดทนไปจนถึงขีดจำกัดแล้วเนี้ยคุณอาจจะระเบิดอารมณ์ขึ้นมาเล่นเอาคนที่โดนระเบิดอารมณ์เนี่ยเขาจะงงเพราะว่าคุณยังไม่เคยเป็นแบบนั้นดังนั้นมันก็เลยจะมาเป็นอุปสรรคติดขัดในการทำงานที่จังหวะที่เราระเบิดอารมณ์แล้วผู้ใหญ่เข้ามาเห็นหรือเปล่า เจ้านายเข้ามาเห็นหรือเปล่าหัวหน้างานเข้ามาเห็นไหมก็จะมองว่าคุณเป็นคนอารมณ์ร้ายอารมณ์ร้อนได้ด้วยนะในที่นี้เขาบอกว่าสำหรับชาวราศีมีนบางคนก็ต้องมีเกณฑ์ของการศึกษาเรียนรู้ อะไรที่มันทันสมัยอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้ไม่มาเป็นอุปสรรคติดขัดในการทำงานรับรู้เรียนรู้ในสิ่งแปลกสิ่งใหม่บ้างอาสาทำเขาเรียกว่าขันอาสาเจ้านายทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดมันจะได้ทำให้เจ้านายรักเจ้านายเมตตาอย่าอีโก้สูงมากเกินไปนะคะต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนให้เป็น อย่าใจร้อนอย่าวู่วามมากเกินไปอันนั้นจะเป็นอุปสรรคติดขัดในการทำงานของคุณสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวลูกน้องบริวารก็อาจจะเป็นคนที่ มีอีโก้สูงนะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคุณก็ควรที่จะต้องศึกษาเรียนรู้ลูกน้องของคุณในแต่ละคนว่าบางคนที่เขาเก่ง เขามีความสามารถมากเราก็ต้องหยวนต้องยอมไม่งั้นน่ะมันก็จะเราก็จะเสียลูกน้องดีๆออกไปนะคะอาจจะมีคนที่มาเสนอให้เงินให้ค่าตัวที่ดีกว่าเขาก็จะไปแต่ถ้าเราใช้พระคุณในการเลี้ยงดูดูแลเขามันก็จะทำให้เขามีความรู้สึกเกรงใจเราไม่กล้าไปนะคะ มันก็จะทำให้อุปสรรคไม่มีเกิดขึ้นแต่ถ้าคนที่ทำงานอิสระทำงานเองคนเดียว อุปสรรคติดขัดของคุณคือเรื่องอะไรเรื่องการที่เรียกว่าคุณเป็นคนที่มีอีโก้มากเกินไปนะคะไม่ค่อยก้มหัวให้ใครหรือคุณเป็นคนที่ถือว่ามีความรู้เยอะมีเรื่องเป็นคนที่ศึกษาเรียนรู้อะไรอยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่ถือว่าทำไมฉันมีความรู้เยอะฉันไม่เห็นจะต้องแคร์ใครตรงนี้จะเป็นอุปสรรคในด้านการทำงานของคุณเพราะคุณจะเข้าสังคมได้ยากเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องความคิดตรงนี้ด้วยนะคะแต่จริงๆคุณมีความรู้เยอะคุณเป็นคนเก่งใช่ สำหรับชาวราศีมีนใช่เลยนะคะแต่เพียงแต่ว่าเราต้องไม่เอาตรงนี้มาเป็นจุดเย่อหยิ่งมากจนเกินไปตำแหน่งต่อมาปัตตนิคู่ครองสำหรับชาวราศีมีนที่มีครอบครัวแล้วนะคะได้ไพ่ใบ04ได้ราศี มิถุนแล้วก็ราศีตุล ในที่นี้เขาบอกว่าคู่ครองของชาวราศีมีนขยันขันแข็งในการทำงานเป็นคนรักครอบครัวนะคะ ซื่อสัตย์ไม่นอกลู่นอกทางแต่เป็นคนที่มีเสน่ห์เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะมีคนเข้ามา พูดคุยเจาะแจ๊ะข้องเกี่ยวกับเขาเขาเป็นคนที่คุยเก่งพูดเก่งมีเสน่ห์ในด้านการพูดและมีความเป็นผู้นำจึงทำให้มีเสน่ห์เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกหวาดระแวง กลัวเรื่องปัญหารักสามเศร้าเกิดขึ้นไม่ต้องกลัวไม่มีเกิดขึ้นแต่คนเข้ามาพูดคุยเราห้ามเขาไม่ได้ต้องบอกแบบนี้ว่าเราห้ามเขาไม่ได้เราก็ต้องหยวนต้องปล่อยไปนะคะทีนี้ถ้ามามองถึงเรื่องลูกคนที่สองลูกคนที่สองจัดว่าดีกว่าลูกคนแรกนิดนึงแต่ถามว่าลูกคนแรกดีไหมลูกคนแรกเขาก็ดีลูกคนแรกเขาดีแต่ว่าเพียงแต่เขาอาจจะหงุดหงิดง่ายสักนิดนึงแต่ส่วนลูกคนที่สองเนี่ยจะเป็นคนที่มีความน่ารักอ้อนเก่งนะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร ถ้าชาวราศีมีนเป็นเพศแม่ลูกก็อ้อนแม่เก่งถ้าชาวราศีมีนเป็นเพศพ่อ ลูกก็อ้อนพ่อเก่งนะคะเป็นคนขี้อ้อนเป็นคนรักครอบครัวเป็นคนที่ เขาเรียกว่า บ้ายอถ้าเรายอเขาเนี่ยโอ้โหเขาทำให้ตายเลยนะคะลูกคนที่สองบ้ายอต้องบอกแบบนี้เลยส่วน ศัตรูนะคะเจ้านาย นะคะเจ้านายเป็นคนอย่างไรสำหรับชาวราศีมีนใครที่ทำงานแล้วมีเจ้านายเจ้านายเป็นคนตรงไปตรงมาพูดจาตรงอาจจะขวานผ่าซากไปสักนิดนึงแต่ก็เป็นคนรักลูกน้องดีเป็นคนที่ ดูแลลูกน้องแบบว่า ยังไงเหมือนคือดูแลลูกน้องแบบตรงไปตรงมาอย่างที่ว่าคุณทำดีฉันดีกับคุณด้วยคุณขี้เกียจฉันก็ไม่มีอะไรตอบแทนไม่มีอะไรให้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำดีเราขยันเรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเรารู้จักยื่นมือเข้าช่วยงานต่างๆเจ้านายจะดีกับเรามากเลยแล้วก็อาจที่จะแอบผลักดันแอบส่งเสริมสนับสนุนเราแบบลับๆไม่เปิดเผยนะคะ แต่ถ้าถามถึงเรื่องศัตรูเปิดเผยมีไหมศัตรูเปิดเผยมีนะคะศัตรูเปิดเผยต้องบอกเลยว่าศัตรูเปิดเผยของชาวราศีมีนน่ากลัวมากเป็นคนตีสองหน้าเก่ง เป็นคนตีสองหน้าเก่งเป็นคนเข้ากับคนได้ง่ายเป็นคนหัวหมอด้วยต้องบอกแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราไปมีเรื่องมีราวกับเขาเนี่ยเขาถึงขั้นเอาเราขึ้นโรงขึ้นศาลได้เลยทีเดียวนะคะสำหรับศัตรูเปิดเผยในที่นี้เขาจะเป็นคนที่ประเภทตีสองหน้าเก่งจะไม่มีคนรู้เลยว่าคนนี้ร้าย เขาจะมองว่าคนนี้ดีเราไปมีเรื่องกับเขาได้ไงเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนต้องระมัดระวังคนแบบนี้ด้วยต้องเขาตีสองหน้าเก่งเราก็ต้องตีสองหน้าให้เป็นนะคะ ตำแหน่งต่อมามรณะสุขภาพกันบ้างนะคะ ได้ไพ่ใบที่74ได้ราศีมีนแล้วก็ราศีมังกร เลือดกรุ๊ปโอ ในที่นี้เขาบอกว่าสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะสำหรับชาวราศีมีนให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบสมองระบบประสาททุกส่วนในร่างกาย ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคของผู้ใหญ่โรคที่เป็นยืดเยื้อยาวนานรักษาไม่หายเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งนะคะระวังจอประสาทตาอักเสบระวังเกี่ยวกับเรื่อง ปลายประสาทอักเสบหรือระวังเกี่ยวกับเรื่อง การนอนไม่หลับนะคะและเป็นภูมิแพ้แบบภูมิแพ้เป็นพิษภูมิแพ้แบบรักษาไม่หายหรือระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบสมองอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน ระวังเกี่ยวกับช่องปากมีกลิ่นปากมี กรดในกระเพาะมีตดมีเลอนะคะท้องอืดท้องเฟ้อเกิดขึ้น ระวังเกี่ยวกับ โรคแทรกซ้อนนะคะสำหรับใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็ระวังมีเกณฑ์โรคแทรกซ้อนหรือว่าใครที่เจ็บป่วยอยู่แล้วหายแล้วระวังจะกลับมาเป็นอีกนะคะเป็นแล้วเป็นอีกนะ อุบัติเหตุมีไหมให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องยวดยานพาหนะสักนิดหนึ่งนะคะอย่าขับรถเร็วเกินไปหรือระวังเกี่ยวกับเรื่องยวดยานพาหนะตกรถตกเรืออะไรประมาณนี้เกิดขึ้นได้นะคะเรื่องเลือดตกยางออกไม่ถึงขั้นเลือดตกยางออกอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆมีการเฉี่ยวการชนกันเกิดขึ้น ไม่มีถึงขั้นเรื่องเลือดตกยางออกแต่ระวังไขมันอุดตันเส้นเลือดด้วยนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่อง ความเครียดความคิดความเครียด ซึมเศร้า ไบโพล่านะคะต้องระวังเรื่องนี้ด้วย ถามว่ามีผู้ใหญ่เจ็บป่วยจากลาไหมถ้ามีผู้ใหญ่เจ็บป่วยอยู่มีเกณฑ์จากลานะคะ ตำแหน่งต่อมาสุภะเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ได้ราศีกุมและก็ราศีมีน ได้ไพ่ใบที่58กรุ๊ปเลือด AB เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีจะมีเกิดขึ้นไหมมีเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีเกิดขึ้นในไตรมาสนี้สำหรับใครที่ทำงานประจำใครที่ทำงานราชการไตรมาสนี้จะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ขึ้นเงินเดือนนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ธุรกิจของคุณก็มีโอกาสเติบโตขยับขยายมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะมีโอกาสที่จะขยายธุรกิจได้หรือใครที่ทำงาน อิสระนะคะทำคนเดียวงานอิสระก็มีโอกาสที่จะมีเกณฑ์มีชื่อเสียงมีคนรู้จักมากหน้าหลายตาเป็นที่รู้จักโด่งดังไปถึงต่างประเทศได้เลยทีเดียวนะคะ สำหรับ ใคร กัมมะ <laughs> พูดไม่ถูกพูดเยอะแล้วเหนื่อยกัมมะการงานนะคะการงานของชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ได้ราศีกรกฎและราศีมีนนะคะได้ไพ่ใบที่19ได้เลือดกรุ๊ป A การงานเป็นยังไงในช่วงของเดือนกรกฎาคม การงานดีนะคะมีความมั่นคงส่งผลได้ค่าตอบแทนดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการงานของชาวราศีมีนในช่วงเดือนกรกฎาคมจัดว่าดีดีมากด้วยนะคะเป็นงานที่อาจจะ มีความเป็นผู้นำสูงสักนิดหนึ่งสำหรับชาวราศีกรกฎหรืออาจที่จะได้ลงมือทำในตำแหน่งใหม่ๆหรือทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้การงานมีความมั่นคง ทำอะไรอ่ะต้องกระตือรือร้นทำอะไรต้อง เขาบอกว่าทำอะไรต้องอยู่ ในกรอบในกรอบในกฎในระเบียบแล้วจะยิ่งทำให้งานของคุณมั่นคงมากยิ่งขึ้นตำแหน่งต่อมาลาภะเรื่องโชคลาภบ้างนะคะ ได้ราศีธนูและก็ราศีกุมได้ไพ่ใบที่12เลือดกรุ๊ป A ราศีธนูราศีกุม ไฟและลมนะคะในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภแต่โชคลาภของคุณจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะงานที่ใช้ด้านคำพูดหรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่นใครเป็นนายหน้าซื้อขายที่ดินซื้อขายบ้านก็จะได้งานแบบโอ้ช่วงนี้งานจะดีจะเข้ามาดีทำให้ซื้อง่ายขายคล่องนะคะหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับการที่เขาเรียกว่า ซื้อมาขายไปเกี่ยวกับที่ดินก็จะได้โชคลาภตรงนี้ หยิบจับในราคาถูกแต่สามารถขายได้ในราคาที่ตรงตามเป้าหมายที่คุณคาดหวังไว้ แต่ถ้าถามถึงเรื่องลาภลอยมีไหม มีเหมือนกันแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้เยอะไหมนะคะอาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยเข้ามาบ้างไม่มากก็น้อยนะคะขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของชาวราศีมีนแต่ถ้าเรื่องการงานมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานมากกว่านะคะ ตำแหน่งต่อมา วินาศเกี่ยวกับเรื่อง ศัตรูลับๆคดีความนะคะความทุกข์ใจความคาดหวังได้ไพ่ใบที่72ได้ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกรไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีเพราะฉะนั้นน่ะ ศัตรูลับๆไม่มีนะคะศัตรูลับๆไม่มี คดีความถ้าเกิดใครที่มีคดีความอยู่ชนะคดีนะแต่ถ้าใครที่ไม่มีคดีความก็จะไม่มีคดีความเกิดขึ้นนะคะ ถ้าถามถึงเรื่องความทุกข์ใจในช่วงกรกฎาคมนี้ชาวราศีมีนแทบไม่มีนะคะแทบไม่มีเพราะว่าสิ่งที่คาดคิดสิ่งที่ทำไว้ไม่ว่าจะเป็นการเงินไม่ว่าจะเป็นการงานจะตรงตามเป้าหมายเพราะคุณเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่คุณทำนะคะแล้วก็เป็น เป็นการที่ทำงานที่ ออกไปพบปะเจอผู้คนข้างนอกอย่าอยู่กับที่นะ งานเกี่ยวกับ งานของคุณจะส่งผลทำให้คุณมีความมั่นคงในอนาคตมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นวินาศในที่นี้ การเสื่อมเสียอะไรไม่มีเกิดขึ้นนะสำหรับชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ มันสามารถทำอะไรทุกอย่างได้ตรงตามเป้าหมายมีความมั่นคงในครอบครัวมีความมั่นคง ในชีวิตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างจึงทำให้คุณไม่ทุกข์ใจ สำหรับชาวราศีมีนก็จัดว่าดีพอสมควรเลยทีเดียวดีดีดีมากเลยด้วยนะคะอาจจะมีปัญหานิดหน่อยก็มันสามารถข้ามผ่านและแก้ไขไปได้ให้เรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคำว่าอ่อนน้อมถ่อมตนเอาชนะได้ทุกอย่างจริงๆนะคะ สำหรับใครที่ดูจบแล้วคิดว่าการพยากรณ์แม่นยำน่าสนใจสามารถมาลงเรียนกับมาดามได้ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือไม่ว่าจะเป็นการเจอตัว นะคะทัก inbox มาสอบถามรายละเอียดได้หรือการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ได้ใครที่สนใจจะดูดวงกับมาดามทัก inbox ไปนะคะ มาดามจะส่งรายละเอียดค่าครูให้ค่ะ ค่าครูนี้จะลด 30% ให้สำหรับคนที่ดูจากมาจาก YouTube ต้องแจ้งด้วยนะว่ามาจาก YouTube เมื่องั้นมาดามนะบางเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคนที่มาจาก YouTube มาดูกับมาดามเนี่ยหลายคนแล้วนะดูแล้วไม่แจ้งว่ามาจาก YouTube แล้วเขาก็โอนเงินมาเต็มราคาด้วยนะแล้วมีอยู่คนหนึ่งโอนเงินมาเต็มราคาแล้วจองคิวแบบว่าจองคิวเร่งด่วน ก็โอนเงินเนี่ยต้องเกินจากราคาสิเพราะว่าจองคิวเร่งด่วนมาดามก็ต้องบวกเงินไปด้วย แล้วมารู้อีกทีว่ามาจาก YouTube มาดามจะโอนคืนเขาก็บอกไม่ต้องนะเพราะฉะนั้นนะถ้าใครจะดูแบบว่าอ่ะ มีส่วนลด 30% แจ้งด้วยว่ามาจาก YouTube ถ้าคุณไม่แจ้งมาดามก็เก็บไม่ได้เก็บราคาเต็มหรอกเพราะคุณโอนมาแล้วอะนะคะคุณโอนมาราคาเต็มเองก็ใครที่สนใจเช็คดวงก็มาเช็คกับมาดามได้สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามสำหรับ FC ทั้งเก่าและใหม่แชร์ออกไปนะคะเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ